สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้ไข่ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์สาวดอยกินไข่เจียวค่ะ เจียวไข่ไว้ ตอนนี้คือจะเจียวแค่ใบเดียวหรือสองใบ ยังไม่แน่ใจนะคะ ลองเอาสองใบเนาะกินไม่หมดก็ไว้กินมื้อต่อไปได้ไม่เป็นไร จะดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องทอดบ่อย ฟังสะล้อซอซึงไปด้วยเนาะไข่ของสาวดอยปรุงนะคะ ไม่มีนี่ มะนาว สาวดอยจะใช้มะนาวหนึ่งกลีบ ตามด้วย รสดี รสดีก็ตามใจชอบนะคะ ฟังสล้อซอซึงมุ่งม่วน นี่เหยาะไปหนึ่งเหยาะแค่นั้น แล้วก็ตีตีตี กินง่ายอยู่ง่าย แต่ว่าไข่เจียวทำไมสาวดอยต้องใส่มะนาว เพราะว่าใส่มะนาวจะทำให้ไข่นุ่มไม่แข็งนะคะ แต่ว่าก็อย่าใส่เยอะ ใส่เยอะเกินมันก็เปรี้ยวเนาะ สาวดอยจะไม่ปรุงอะไรเยอะ คืออันนี้คือสูตรเจียวไข่แบบธรรมดา แต่ถ้าจะเอาแบบไข่เจียวทรงเครื่อง เราก็จะใส่เครื่องเยอะๆแบบ อยากใส่อะไรก็ใส่นะ มันไม่จำกัดหรอกเนาะ ใส่ผักชีหอมป้อมต้นหอม ใส่อะไรไส้กรอกใส่อะไรก็ว่าไปนะ ไข่เจียวนี่มันเอามาปรุงกับอะไรได้หลายอย่างเลยเนาะ โอเค อันนี้ก็ตอกไข่ปะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทแก๊สกันก่อนเนาะ ตอนนี้มาอุ่นเครื่องแก๊สก่อน นี่ เคาะก่อน เคาะเรียก <laughs> เคาะเรียกลูกค้า แล้วเวลาทำไข่เจียวนะถ้าเราตีไข่นะ ถ้าเราตีไข่ ตีเยอะๆ ไข่มันจะฟูนะ ไข่มันจะฟูดีมากเลย อันที่จริงไอ้เครื่องตีไข่ก็มีนะไอ้มันไม่ใช่ว่าเครื่องตีไข่นะอะไรไม่รู้ ไอ้นั่นแหละเป็นเหล็กนั่นแหละ เหมือนที่เขาใช้ตีเค้กตีแป้งอะ สาวดอยก็ซื้อมาอันหนึ่งแต่ว่าเวลาจะทำไข่เจียวอย่างนี้สาวดอยไม่อยากใช้ตัวนั้นอะ เพราะว่ามาตีไข่แล้วมันละเอียดดีแล้วมันฟูแบบชนิดที่ว่า มันต้องเอาไว้ตีทำขนมอย่างเดียว อันนี้เราจะกินแบบนี้เรายังไม่ขนาดนั้นเนาะ แต่ว่ามันใช้ดีมากเลยนะ น้ำมันพืชยังไม่ได้เปิด ก็จะใส่น้ำมันช่วงนี้ต้องกินน้ำมันละถ้าไม่กินน้ำมันมันก็ไม่ได้กินไข่เจียว แล้วสาวดอยก็สั่งน้ำพริกอ่องไว้นะคะ เดี๋ยวน้องเขาเอามาส่ง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มา น้ำพริกก็จะอยากกินน้ำพริกอ่อง แล้วก็จะผัดนี่ ผักกันจองจะเอามากินกับน้ำพริก ก็อันนี้จะผัดนะคะ ผัดใส่ซอส ผัดใส่ซอส เอามากินกับน้ำพริก อันที่จริงจะเอามาลวก เอามานึ่ง เอามาต้มได้หมด แต่วันนี้สาวดอยจะเอามาผัดใส่กับซอส เดี๋ยวก็ตาม คอยติดตามดูต่อไป ตอนนี้เจียวไข่ก่อน ร้อนหรือยังเนี่ย ฟังสะล้อซอซึงม่วนม่วนกันไป เจียวไข่ เจียวไข่ง่ายๆก็แล้วแต่นะ โอเค น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนาะ กินง่ายอยู่ง่าย ลูกสาว เมื่อเช้าลูกสาวก็ผัดกะหล่ำใส่ไข่ นางห่อไปโรงเรียน แต่ก็เหลือไว้หน่อยหนึ่ง สงสัยจะเอาไปไม่หมดนั่นแหละ เดี๋ยวแม่ก็กินต่อ ไม่เน้นความสวยงามนะ เวลาไข่เจียวสูตรของสาวดอย ถ้าสาวดอยรู้นะว่าเวลาใส่มะนาวอ่ะ ไข่เจียวมันจะไม่ค่อยสวยหรอก เพราะอะไร เพราะไข่มันนุ่ม ไข่มันไม่แข็ง มันฟูแบบฟูนุ่มๆ แต่ไม่แข็ง แต่อร่อยนะ บางทีหลานมากินนะ ทอดแล้วก็ต้องกินร้อนๆ เนาะ ถ้ากินร้อนๆ จะอร่อยมาก หลานสาวยังถามเลย ป้า ทำไมเวลาไข่เจียวของป้าทำไมมันอร่อยอ่ะ มันไม่แข็ง มันนุ่ม ก็บอกเลยว่าป้าใส่มะนาว แต่ว่าอย่าไปใส่เยอะเกิน ถ้าใส่เยอะเกินมันก็แข็ง เอ้ย ไม่ใช่แข็ง ถ้าใส่มะนาวเยอะเกินมันเปรี้ยว แต่ถ้าไม่ใส่เลย ไข่มันแข็ง ไข่มันเหนียวอ่ะ มันแข็ง เราก็ใส่แต่พอดี เราก็กะเอา อย่างสาวดอยอย่างเงี้ย ไข่สองใบ สาวดอยก็จะใช้กลีบหนึ่ง แล้วกลีบหนึ่งเราก็กะเอาอะเนาะ เราก็ดูว่าถ้ามันเยอะมันก็จะเปรี้ยว เอาแบบพอดีพอดีอะ นี่ มันก็จะสวยงามอยู่นะ แต่ว่าเน้นรสชาติ <laughs> อร่อยกินได้นะ อันนี้บางทีสาวดอยก็กินแค่ข้าวไข่เจียวนะ ข้าวไข่เจียวแล้วก็ทอดพริก พริกสด หรือถ้ามีน้ำพริกตาแดงก็กินกับน้ำพริกตาแดงไปเลย กินแบบกินง่ายๆ อยู่ง่ายเรียบง่าย แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวไม่ใส่หรอก เดี๋ยวเอามาใส่กับจานนี่แหละ เนี่ย ผัด ลูกสาวผัดกะหล่ำไว้ แต่ว่าสาวดอยเห็นแล้วคือมันไม่เผ็ดไง มันไม่ได้ใจ สาวดอยอยากกินน้ำพริก วันไหนไม่ได้กินน้ำพริกแล้วไม่มีแรงค่ะ ไม่มีแรงจก ไม่มีแรงจมนะ ทีนี้ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องใช้จานหลายใบ นี่เอามาใส่ด้วยกันนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นเมนูไข่เหมือนกัน แล้วทีนี้ตอนนี้เราก็เอาเนี่ยลงไปโซะ โซะต่อ เอามาผัด เดี๋ยวเราจะกินกับไอเนี่ยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามากินกับน้ำพริก เป็นผักกับนั่นแหละ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสอย่างเดียว ไม่ใส่อะไรเลย เพราะว่าจะเอามากินกับน้ำพริกเฉยๆ ถ้าเราปรุงเยอะเดี๋ยวมันก็เค็มอีก แต่ว่าใส่ซอสใส่ทำไมใส่ให้มันหอมนะ จะปิดไฟได้ ฟังเสียงดนตรีกลบเสียงดนตรีบ้านอื่นไปด้วย นี่แหละ ลูกสาวเอามาจากบ้านเพื่อนน่ะ ไปบ้านเพื่อนเมื่อวานนี้ แม่ของเพื่อนเขาเก็บมาก็เลยมาฝาก ก็ได้อานิสงส์ตามกันไป ก็ยังไม่หมดนะเหลือไว้อยู่ เมื่อเช้าแกบอกนางบอกว่าแม่หนูจะเอาไอ้ผักไอ้เนี่ยมาผัดใส่ไข่ได้ไหมบอกว่าผักกันจองเนี่ย รสชาติมันจะขมขมมันหวาน ถ้าเอามาผัดแบบผัดใส่ไข่มันจะไม่โอเค ถ้าจะผัดก็ผัดแบบเหมือนผักบุ้งไฟแดงอ่ะ ผัดน้ำมันหอยแบบเนี้ยโอเค นางก็เลยเปลี่ยนใจผัดกะหล่ำเนี่ย เวลาผัดไปเดี๋ยวน้ำมันก็จะออก เพราะว่าผักอันเนี้ยมันก็มีน้ำของมันอยู่ ผัดให้พอมันยุบยุบแค่นั้นแหละ อันที่จริงนะถ้านึ่งหรือว่าลวกมันจะโอเคมากเลย แต่ว่าวันนี้สาวดอยอยากกินแบบผัดซอสนะป้าเดี๋ยวเราก็เสร็จเนาะแค่นี้ เดี๋ยวก็ไปกินข้าวกัน ก็ไม่ถ่ายให้ดูแล้วนะ เอาแค่นี้ก็ใกล้ละโอเค ตอนนี้ผัดผักกันจองของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาเทใส่ถาดตรงนี้แหละ นี่หม้อหุงข้าวก็มาเตรียมตั้งไว้ละ แล้วอันนี้ก็เป็นไข่เจียวเนาะ ไข่เจียวเอามาใส่นี่ผัดกะหล่ำ ก็ไข่เจียวแอบแอบไว้ข้างๆ ใส่ในจานเดียวกันนี่แหละ ไม่เป็นไร แต่ว่าไปลูกสาวก็ทำอร่อยอยู่นะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สาวดอยก็คงจะไม่ทำถ่ายคลิปไอ้นี้ให้ดูแล้วเนาะ กินข้าวอะไรให้ดูละ ก็อ่ะ ปิดท้ายด้วยให้มาโยนโฉมดอกนะคะ ดอกลิ้นมังกร แล้วก็นี่บานแล้วนะคะ บานแล้วนะคะ บานสวยด้วยค่ะ นี่งวงช้างออกดอกแม่อย่างนางฟ้านางสวรรค์เลยนะ ออกดอกสวยมาก โอเคค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก subscribe ทุกกำลังใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวดอยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่จ้าโอ้ยตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่นะ อากาศก็ได้ ดูทิวทัศน์ บรรยากาศมันจะยังไม่ ฟ้ายังไม่เปิดเนาะ